ดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับเซลโอโตโยต้าสุรินทร์นะคะ วันนี้นะคะเราก็ประจำสาขานะคะอยู่ที่โตโยต้าปราสาทนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ฝนตกนะคะ อากาศเย็นสบายดีนะคะ วันนี้นะคะเรามาพูดถึงโชว์รูมโตโยต้านะคะปราสาทนะคะว่าด้านในนะคะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากดูรถรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูที่โชว์รูมได้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับรถทดลองขับนะคะ ที่หลายๆคนนะคะอยากทดลองขับนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ ของเรานะคะจะเป็นรุ่นแคปนะคะ Z Edition นะคะ จะเป็นตัวเตี้ยนะคะ ตัวนี้มีความตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ มีความสวยงามนะคะ ใช้กี่ปีกี่ปีก็ยังเป็นสีนี้ค่ะ รุ่นนี้ดูไม่เบื่อเลยนะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นจุดเด่นของ Toyota เออของโชว์รูมเราเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Fortuner Legender นะคะ ซึ่งราคาเริ่มต้นของเขาอยู่ที่ล้านสามนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ามาดูรถอยากมาลองอาสัมผัสตัวจริงนะคะ อยากมาลองนั่งนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ อาถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็น สี่ ประตูนะคะ Prerunner นะคะ รุ่น Entry นะคะ มีความสวยงามนะคะ มาพร้อมกับไฟรอบคันเป็น แอล อี ดี นะคะ นี่สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ กระบะหลังก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ถัดมานะคะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแคปนะคะ ยกสูง Prerunner นั่นเองนะคะ เป็นสีขาวนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Entry นะคะ มาพร้อมนี่บรรทุกสามารถบรรทุกได้หนึ่งตันกันเลยทีเดียวนะคะ เรามีรถให้ทดลองขับด้วยนะคะ ถัดมาตัวนี้จะเป็นแคป Prerunner เหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นมิดนะคะ ซึ่งด้านในของเขานะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ มีความแบบใช้งานได้ง่ายมากนะคะสำหรับใครที่อยากมาสัมผัสตัวจริงก็เข้ามาที่โชว์รูมได้นะคะ โอ้ยินดีให้บริการนะคะ และที่สำคัญนะคะ ขอมีกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ save ความปลอดภัยให้กับลูกค้านะคะ หรือว่าท่านผู้หญิงนะคะที่ใช้งานนะคะ ได้อย่างคล่องตัวและปลอดภัยและมั่นใจในการขับขี่มากๆเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากสอบถามรายละเอียดนะคะในรุ่นต่างๆนะคะ หรือว่าอยากมีการดัดแปลงนะคะ เปลี่ยนเสริม คลอกนะคะ หรือว่าเสริมแหนบนะคะ เพื่อที่จะไปบรรทุกหรือว่าใช้งานนะคะ หรือว่าจะแต่งซิ่งนะคะ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ เทิร์นล้อแม็กนะคะ ก็สามารถนะคะสอบถามโอได้เลยนะคะ โอยินดีให้บริการนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็สามารถคุยได้นะคะ ตั้งแต่ดาวศูนย์บาทนะคะ หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าซื้อสดนะคะ โอยินดีนะคะ บริการถึงบ้านเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราไม่ได้บริการแค่ ซื้อนะคะแล้วก็จบไปนะคะ เรามีการบริการหลังการขายด้วยนะคะไม่ว่าลูกค้าจะเกิดปัญหาอะไรนะคะ ก็สามารถนะคะติดต่อเซลล์ได้โดยตรงนะคะ ก็วันนี้นะคะโอขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะเพจแล้วก็ Facebook นะคะ TikTok โอด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ